ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนปั๊มไลค์อีโมจินะครับ ราคาถูกนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ให้มาหน้า Google นะครับ แล้วก็ให้เข้าสู่เว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ให้นะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ เว็บปั้มไลค์ปั๊มติดตามนะครับ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ส่วนใครนะครับที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ มาตรงสมัครสมาชิกนะครับ อพอกดเข้ามานะครับ ก็จะมีชื่อผู้ใช้ให้ใส่นะครับ อีเมลนะครับรหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้งสี่ช่องนี้นะครับ และอย่าลืมติ๊กถูกด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ อพอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้นะครับ อตอนนี้ผมมาเข้ามาสู่หน้าตาเว็บไซต์นะครับ เค เอ็ม Social เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านตรงกลางนี้จะมีแยกเป็นหมวดหมู่ให้ใช้นะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok ไอ จี นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกใช้กันได้เลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้เป็นของ Facebook ให้ดูนะครับ ให้คลิกที่ Facebook นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงหมวดหมู่นะครับ แล้วก็มาตรงนี้เลยนะครับ มาตรง Facebook นะครับ เพิ่มไลค์โพสต์อีโมจิครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงบริการตรงนี้นะครับ ก็ให้ทุกคนเลื่อนลงมาด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มาเลือกเป็นนี่นะครับ ถูกใจโพสต์นะครับ Facebook นะครับ ยอดไม่ลดนะครับ แถม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็นนี่เลยนะครับ หัวใจนะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ก็ให้มาที่หน้า Facebook แบบนี้นะครับ แล้วก็ให้ทุกคนเลือกโพสต์ที่ทุกคนต้องการจะปั๊มนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นโพสต์นี้เลยแล้วกันนะครับ
คำแทนความรู้สึกดีๆนมสเตอริไลซ์ตราหมีมีโปรตีนจากธรรมชาติ
ก็ให้คัดลอกลิงก์ด้านบนแบบนี้นะครับ
ดื่มได้ทันที
นี่นะครับ
นมสเตอริไลซ์ตราหมีเพื่อคนที่คุณรัก
คัดลอกลิงก์ด้านบนนะครับ อ่ะแล้วก็นำลิงก์มาใส่นะครับ ปริมาณนะครับ ขั้นต่ำ ห้าสิบ อีโมจินะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะลองสัก หนึ่งร้อย อีโมจิให้ดูนะครับ ค่าบริการก็จะอยู่ที่ สองจุดสี่ นะครับ ก็ถือว่าถูกมากๆนะครับ ก็ให้ทุกคนกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ พอกดสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้มาแจ้งกับทุกคนนะครับ ว่าได้รับการสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รหัสด้านล่างตรงนี้นะครับ ถ้าใครเกิดปัญหานะครับ ยอดไม่ขึ้นหรือยอดขึ้นช้านะครับ ก็นำเลขนี้ไปแจ้งกับแอดมินได้เลยนะครับ นี่นะครับ มาดูที่ประวัติการสั่งซื้อนะครับ จะเป็นการสั่งซื้อที่เพิ่งซื้อไปนะครับ ก็จะมีสถานะแจ้งบอกนะครับ ว่าตอนนี้ทำงานไปถึงไหนแล้วนะครับ อตอนนี้ก็กำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายในเว็บนะครับ ว่าใช้งานยังไงนะครับ หรือมีอะไรบ้างนะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมี สาม ช่องทางให้เลือกใช้นะครับ จะมีสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับ TrueMoney Wallet นะครับ เหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับ ใกล้ทุกคนเลือกใช้บริการเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ บริการเติมเงินนะครับ ก็จะมีโบนัสให้ด้วยนะครับ โบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเติม ห้าร้อย ขึ้นไปนะครับ นี่นะครับ มาดูที่บริการทั้งหมดกันต่อนะครับ จะมีหลากหลายบริการให้ทุกคนเลือกใช้เลือกดูนะครับ ผ่านทางนี้ได้เลยนะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok ไอ จี นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายนะครับ ใกล้เพื่อนๆเลื่อนดูด้านล่างแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็จะมีหลากหลายบริการให้เลือกใช้นะครับ หรือใครจะคลิกดูตรงคำอธิบายด้านหลังแบบนี้นะครับ อพอคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเจอข้อความแจ้งอยู่ด้านในนี้นะครับ หรือว่ากดสั่งซื้อผ่านทางนี้ก็ได้นะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็เพียงแค่ คัดลอกลิงก์ด้านซ้ายนะครับ และส่งต่อไปให้เพื่อนนะครับ ก็จะได้รับราคาคอมมิชชั่นกันด้วยนะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้ายอดใครไม่ขึ้นนะครับ ยอดขึ้นช้าหรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์เลยนะครับ แจ้งเรื่องแจ้งปัญหาผ่านทางนี้ได้เลยนะครับ นะครับ หรือว่าใครอยากติดต่อแอดมินผ่านทางไลน์นะครับ คลิกที่ไลน์แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ผ่านทางนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมขอกลับไปดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้ยอดไลค์อีโมจิขึ้นยังนะครับ ผมกด refresh นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับนี่นะครับ ก็ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยหก คนนะครับ ก็ขึ้นไวมากๆ และราคาถูกมากๆด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจนะครับ จะปั๊มไลค์อีโมจินะครับ ราคาถูกนะครับ ยอดขึ้นไวนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ใต้คอมเมนต์ คลิปนี้ให้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ